อุ้ยแดด
นี่นั่น
นั่นอย่างนี้แดดครับ
เดี๋ยวโดนแดด พี่นางเสื้อเปิดแป้ง
เออใช่ นี่ก็เปิด
ถามว่านางอาบน้ำยัง
ตอนคืนลองเปิด อ่า
ไม่แน่ใจแล้วแหละ
สวัสดีครับ
ดูจากสภาพ
ดีครับมาไง
เดินผ่านมันเดี๋ยวมันติดที่นะครับ
โอ้โหย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด เข้าหวานเนี่ยมุกเนี่ยเออดี
พี่นางยิ้มหวานไม่ลุกนะ ติดกับติดด้วยค่ะ
แล้วอะไรอ่ะ
รถสีย้อมผม
ไม่ยอมเลยแบบ
วันนี้
ที่หมดนี่
หงมานานยัง
สักพัก
สักพักแป๊บเดียวอ่ะ
พักแล้วประมาณ 15 นาที
ไม่ได้หากันมาก
โถ มาสายนี่หว่า
ไม่สายตรงพอดี
สายไป 2 นาทีอ่ะ 32
ก็น่า เออ
อ๋ออีจ๋า
โอ้ก็จำนะ
จ๋า
ใจดีมากใจดีมากถูก
มึง
มีเวลา
นี่มาใคร
คนเดียว
สุดยอดไปเลยเดี๋ยว ช่วงนี้เป็นเด็กแรป
ผมพี่มาท่า
พี่นานยิ้มหวาน
รองเท้าอ่ะ ดูดีดูดี เดี๋ยวนะไอใน Twitter นี่เขาชื่ออะไรนะ
อะไรอะคะ
อะไรแก๊งอะไรวะเอ
อ๋อเออกระ
เอ
เก
เลิก
อกระเลิก
หงหยกอ่านเป็นเอลิกาละอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยแข่งญี่ปุ่นเหรอ
แกงญี่ปุ่น
แก๊งญี่ปุ่น
แกล้งเด็ก
เดี๋ยวเขามาวันเนี้ย
เดี๋ยวเขามา
พี่จิ๊บสวัสดีค่
มาด้วยเหรอ
คนไม่
ะ